อารีนา
เอ้ยไม่ใช่ตอบไลน์ดิ ตอบคอมเมนต์ใน YouTube เออ โอ้โห เจอ Immortal ด้วยสิบสองเฮ้ยกดเต็ม
Double สอง
max เลยโอ้ยสิบสองออกสอง โอ
ตาฉันแล้ว
้ เรียบร้อยเลยครับผมรู้แล้วโดนล็อก skill อีกแล้วครับผม อีกแล้วครับผมอีกแล้วเหรอผมเนี่ยโอ้โหอีกแล้วเหรอ
Double สอง เลือกกรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
เกมเล่นผมอีกแล้วเหรอ
ตาฉันแล้ว
อีกแล้วเหรอ อีกแล้วหรือ
สาม
อีกแล้วหรือนี่อีกแล้วหรือนี่ นั่นไง skill แม่งล็อก skill กูอีกแล้วเกม อีกแล้วหรือ
Double หก
ทำกับผมอีกแล้วหรือ โอ้ย โดนล็อก skill อีกแล้วฮะเพื่อนๆโอ้ยวันนี้สุดจริงๆครับทั้งวันจริงฮะ
สิบ
สุดมากเลยฮะเกมแม่ง
ตาฉันแล้ว
โอ้โหสุดเลยว่ะ พูดไม่ออกเลยฮะเพื่อนๆเอามาดูอีกสักหนึ่งเมืองนี้มันจะติดให้ผมไหมลองดูนะฮะ
สอง กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
มันจะติดให้ผมไหม เออโอ้กูเล่นเหนื่อยเลยว่ะวันนี้
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
เฮ้ยดูด จัดโอลิมปิกไม่ออกเอาดิมันล็อกมันล็อกสักอย่างสักอันอันใดอันหนึ่งมันก็ล็อกอย่างนั้นแหละ
Double สอง ตาฉันแล้ว
โอ้โหสุดจริงๆครับเพื่อนๆดูเอาฮะ แม่งพอได้ล็อกมันล็อกอย่างเดียวเลยฮะโอ้โหสุดจริงครับ
เจ็ด
สุดจริงๆฮะ
กรุณาเลือกสร้างแลนด์มาร์คสร้างแลนด์มาร์ค
สุดจริงๆฮะเกมนี้ โอ้โหอยู่ยากเลยฮะเกมนี้บอกเลยว่าอยู่ยากมากครับ อือ
Double สิบสอง
โอ้ยเหนื่อยว่ะเฮ้ยเจอแบบนี้เหนื่อยเลย โอ้ พูดไม่ออกเลยอะ เจอแบบนี้พูดไม่ออกเลยเพื่อนๆ
Double สิบสอง สร้างแลนด์มาร์ค
ผมพูดไม่ออกเลยเจอ skill ล็อกอะโอ้ ตายตายตายสุดจริงๆครับวันนี้สุดสุดยอดมากเลยฮะคือโดนทั้งล่องทั้งลอยเลยแบบหนักเลย
เสี่ยงดวง
เฮ้ยวันนี้สุดจริงครับสุดมากเลย ล็อก skill แบบหนักมากเลยวันเนี้ยเล่นนะ
สาม
เหนื่อยมากเลยฮะ คอยดูนะฝั่งตรงข้ามติด เฮ้ยมึงอย่านึกนานสิเฮ้ย โอ้นั่นเหนื่อยเลยว่ะเฮ้ย
เสี่ยงดวงสร้างแลนด์มาร์ค
โอ้ แม่งเหนื่อยเลยว่ะเฮ้ย
ใช้การ
เหนื่อยเลยว่ะเฮ้ย
Double สิบสอง
โอ้เหนื่อยเหนื่อยมากเลยครับเจอแบบนี้แม่งไปไม่เป็นเลย
ตาฉันแล้ว Double สอง กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย กรุณาเลือกสร้างแลนด์มาร์คมอบรางวัล
พื้นที่ที่จะเปิดทีม
สุดเลยฮะเกมนี้วันนี้ สุดจริงๆครับ
กรุณาเลือกสร้างแลนด์มาร์คมอบรางวัล
พื้นที่ที่จะเปิดทีม
เหนื่อยเลยบอกเลยว่าเหนื่อย
เย้ ตาฉันแล้ว
ห้า ออกสามแน่ๆว่าเกือบแล้วเกือบแล้ว
ห้า เลือกของกรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะเปิดพิธีมอบรางวัล สุดยอด
เอา รองเท้าโอ้โหอะไรกันครับเนี่ย
สิบ
สิบไปแล้วสิบไปแล้ว
ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
อือ skill อะยากแล้วต้องขอขอคุกกี้แล้วเพื่อนๆยากแล้วแบบนี้ เฮ้ยกดสิบสองออกสี่เฮ้ย
Double สี่ ตาฉันแล้ว
เอาแล้วไงเอาแล้วไง สิบสองออกสี่ล็อกกูอีกแล้วเกม
Double สิบสอง
ล็อกกูอีกแล้วสิบสองออกสี่ได้ยังไงผมไม่เข้าใจ
ตาฉันแล้ว
ผมไม่เข้าใจอ่ะ สิบเอ็ดไปดิ
สิบเอ็ด
เออผมไม่เข้าใจอ่ะสิบสองออกสี่ได้ยังไงอ่ะ
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะเปิดพิธีมอบแลนด์มาร์ค
สิบสองออกสี่ได้ยังไงผมไม่เข้าใจอ่ะ
สุดยอด
เออ โอ้โห
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
ก็ล็อกน่าเกลียดเกินไป อือ จังสั้นแหละฮะโอเคครับชาละวันมาเจอกับไอ อีโวสวิตมีเมียนนะฮะโอ้โห สุดยอดจริงๆครับผม <laughs> อันนี้ผมอัดอีกทีนะเนี่ยหลังจากไอไม่ใช่ทั้ง stream ด้วยอัดอัดในตัวด้วยนะเนี่ยนะฮะโอเคถ้าเพื่อนๆถูกใจคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะ กดเนี่ยเดี๋ยวกดบันทึกตรงนี้ก่อนนะฮะ ผมอัดซ้ำกับ ไอ live stream ด้วยนะเนี่ย โอเค เดี๋ยวผมไปลงแยกอีกต่างหากนะครับเจอเอ่อ อีโวอะไรอิมมอร์ทัล มีเมียนนะฮะโอเคเดี๋ยว